เตรียมแพ็คกระเป๋ารับหน้าร้อนไปกับรายการที่นี่เมืองไทย กิจกรรมเมืองไทยในใจคุณ ประจำเดือนมีนาคมนี้รวมส่งภาพถ่ายภายใต้หัวข้อ สถานที่ท่องเที่ยวในเมืองไทยที่คุณประทับใจในช่วงหน้าร้อนคือที่ไหน ระบุสถานที่พร้อมบรรยายความประทับใจ ส่งมายังแฟนเพจรายการที่นี่เมืองไทย ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มีนาคมนี้ ผู้ที่มียอดไลค์มากที่สุดเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น จะได้รับ gift voucher ที่พักจากเดอะเดวาเกาะช้างจำนวน 2 วัน 1 คืนพร้อมอาหารเช้ามูลค่า 7,000 บาท และผู้ที่มียอดกดไลค์เป็นอันดับ 2-4 จะได้รับ gift voucher ที่พักจากละมยานาเกาะช้างรีสอร์ทแอนด์สปาเกาะช้าง 2 วัน 1 คืนพร้อมอาหารเช้ามูลค่า 5,000 บาทจำนวน 3 รางวัล รีบส่งกันมาเยอะๆนะครับ เพราะของรางวัลแบบนี้มีจำนวนจำกัด ระวังช้าหมดอดเที่ยวเกาะช้างนะตัวเธอ